สวัสดีครับ วันนี้มาถอด ตัว สวิตช์ ปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับแผงสวิตช์ตัวนี้ถอดออกมาล้างหน้า contact ครับหน้าสัมผัส แต่ถ้าจะถอดแค่สวิตช์นะครับ มันถอดง่ายๆนะครับ นี่แงะตัวนี้ครับ แงะตัวนี้ดึงขึ้นเลยครับ มันก็จะออกแล้วนะครับ แค่สวิตช์
จ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งจ้าให้ก่อนเบิ่ง
นี่ครับ เอาทินเนอร์นะครับล้าง แล้วก็ ใช้ไดร์เป่าผมนี่ครับ เป่า ให้มันแห้งแล้วก็ค่อย แล้วก็ตามด้วยนี่ครับนี่มันจะเป็นตัว สำหรับแตะสวิตช์นะครับนี่ เขาเรียกไม่รู้เขาเรียกอะไร มันจะมีคราบเขม่าครับ คราบเขม่าดำๆสังเกตดู แบบนี้นะครับ เนี่ยคล้ายๆตัวเนี้ยมันจะไม่ออกนะครับ ตัวนี้แหละครับทำให้ หน้าคอนแทคมันไม่สัมผัสกันแล้วมันขึ้นลงยากครับ ก็ ปีละ 2-3 ครั้งครับผมทำประจำ ผมลงทุนซื้อเป็น สวิตช์เก่านะครับที่เขา ตัดขายซากครับซื้อมาไว้ทำอะไรเลยครับ หนึ่ง สอง 3 4แล้วก็จะมีจุดนี้ครับนี่เห็นไหม ตัวนี้ครับ เป็นน็อตเล็กๆเนี่ยของผมเป็น อันนี้ผมฝังเข้าไปใหม่นะครับเนี่ย สองฝั่งเพราะว่าขาพลาสติกที่มันทำหน้าที่ล็อกตัวเส้นทองแดงตรงนี้ครับมันหักนะครับเนื่องจากว่ามันหมดอายุการใช้งาน ผมก็มูนะครับ ทำขาให้มันค้ำครับ แบบนี้ นี่นะครับสปริงตัวนี้นะครับ มัน คล้ายๆกับว่ามันเป็นสะพานไฟอยู่นะครับเพราะว่า มันจะมีบ่าเห็นไหมครับสังเกตดูเนี่ย มันจะมีตัวเส้นทองแดงเนี่ยมาบรรจบตัวนี้พอดีแล้วไฟก็จะวิ่งตามขดตัวนี้ มันน่าจะขึ้นมาตรงนี้ครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันก็มี แบบนี้เหมือนกันนะครับ มันจะมีตัวแผงวงจรเป็นทองแดง ก็ใส่เข้าไปประมาณนี้นะครับ ก่อนจะใส่ก็เช็คดูดีๆครับ แบบนี้ ได้รื้อแล้วก็เอาตัวนี้นะครับตัว จับนะครับที่มันติดอยู่ตรงนี้นะ ก็บอกมาทำสีใหม่ครับมันขึ้นสนิม อยู่ตรงนี้ เรามาลองสวิตช์กันก่อนนะครับ เปิดสวิตช์ออน ฝั่งคนขับ ขึ้น ตรงนั้นนะครับ ด้านหลัง แล้วก็ ฝั่งนี้ ลง ขึ้น นี่ก็ขึ้น โอเคใช้ได้ นี่ก็ ปิด กุญแจ ทีนี้ก็มาประกอบครับ ประกอบก็เอา ตัวนี้นะครับใส่เหล็กปิดเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ใส่ตัวนี้ครับ มันจะเป็นกีบแบบนี้นะครับ มันจะปิดตัวหัวน็อตเราก็แค่เอาประกบเข้าไป เรียบร้อย ดึงปลั๊กขึ้นมาเสียบ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็รื้อน็อตไม่กี่ตัวนะครับ 1 2 3 4อันนี้มันจะเป็นพุกพลาสติก แบบนี้นะครับก็ เอามาทำอย่างนี้นะ ดันเข้าไป นี่ก็ ดันเข้าไปเสร็จครับ อีกรอบครับ สวิตช์กุญแจ เสร็จเรียบร้อย